สอนรับของฟรีหัวนกแร้งสุดเท่บอกเลยว่าตาแดงฉ่ำนึกว่าเป็นโรคตาแดง แต่บอกเลยนะคะน้องๆของมันทำง่ายแต่ใช้เวลานิดนึง ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงไปดูกันเลย เข้าแมปตามพี่แป้งมาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ ดูให้จบเด้อ เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะน้องๆจะต้องมาเตะบอลแบบนี้นะคะ โดยการที่น้องๆเนี่ยจะต้องเลือกฝั่งนะคะ ว่าน้องๆจะอยู่ทางสีน้ำเงิน หรือสีแดงนั่นเอง การเล่นฟุตบอลก็เหมือนทั่วไปเลยค่ะน้องๆจะต้องเตะบอลเข้าโกลฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะคะ ยิ่งน้องๆนะคะ สามารถทำประตูได้นะคะน้องๆก็จะได้ XP ของตัวเองมากขึ้นนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าการที่เราจะได้ของฟรีชิ้นนี้นะคะน้องๆเราจะต้องเล่นไปถึงเวล10นั่นเอง ซึ่งเราจะต้องสะสมนะคะ XP ไปเรื่อยๆๆนะคะ จนถึงอันที่ 10 นั่นเองค่ะ ซึ่งบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึง เมื่อน้องๆใกล้ไปถึงเวล10 มันจะช้ามากเลยค่ะน้องๆ ซึ่งพี่แป้งนะคะ ใช้เวลาเล่นบอกเลยจริงๆ คือ 2 ชั่วโมงนะคะ ในการที่จะทำของฟรีชิ้นนี้ แต่บอกเลยว่าของมันจำกัดเวลานะคะ มีแค่ 33 วันต้องรีบมาทำแล้วแหละ